ทุกคนครับ วันนี้เรามา Koblenz นะครับ ซึ่งรถไฟ cancel <sighs> แล้วคือแบบจากที่เราแบบสองชั่วโมงควรจะถึงอะเราเลยต้องไปขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากสถานีที่เมืองเรานะครับ Kaiserslautern กลายเป็นสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมง จริงๆน่าจะสี่แล้วเนาะคือแบบ late แล้ว late อีกเหนื่อยมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาเพื่อนนะเพื่อนรอเราเป็นชั่วโมงแล้วแหละเออเพื่อนเราอยู่ใกล้กว่านะครับเพื่อนเราอยู่ดิสเซลดอร์ฟ <sighs> ทริปนี้เหนื่อยเหนื่อยแต่ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่บนรถเลย คือพอมัน cancel อะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็โอเคนะแต่ว่าโอเคยังยังฟังไม่ออกนะแต่แบบแต่รีในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยโอเค อย่างน้อยเปลี่ยนกูก็ยังแบบไม่ตกรถอะวะก็เลยแบบขึ้นไปพอดีพอจะขึ้นไปเสร็จขับมาอ้าวแอปมันบอกว่ามันไม่รู้ว่าแบบมันต้อง change ไหมคืออยู่ในชานชาลาเดิมแต่บางทีมันต้อง change อะไรอย่างเงี้ยช่างมันก่อนเดี๋ยวมันแบบว่ามันต้อง change แบบผลัดเปลี่ยนคันอะถึงแม้จะอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันอะแต่มันจะต้องเถิบเถิบ change ไปอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มันมันไม่ต้อง change เลยทุกคน เราก็เลยลุกเสียที่นั่งฟรีเลยโคตรเจ็บใจเลยเราก็เลยแบบได้ยืนไปชั่วโมงเลยนะครับทุกคนเพราะเหนื่อยอะดู map ก่อนนะทุกคนนี่นะครับ เรากำลังรอกินข้าวนะครับอีกสี่นาทีเปิดร้านนะครับ
แล้วพนักงานเขาเห็น
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารไทยนะครับ รอสี่นาทีครัวเปิดนะครับ ตอนนี้เราเหมือนว่าเราเป็นพนักงานของร้านแล้ว <laughs> รอร้านเปิดแล้วเข้าไปทำงาน
เขาก็พูดกันว่าแบบเฮ้ยเขายืนรออะไรอ่ะคนนี้บอกว่าเขายืน
เดี๋ยวมาร้านนี้นะครับทุกคน เราขายทานแล้วนะครับ
แต่ผู้ชายฉันเข้าใจนะการถ่ายรูปอะอยากถ่ายใช่ไหมถ่าย
มีผู้หญิงตักข้าวให้
ตึกแบบนี้ใช่ไหมเขาก็โอทาวไง
โอนทางไว้ก่อน
สวยมาก คนนั้นเขาชื่ออะไรเขาไม่หันมาอีกแล้ว หันมาหน่อยครับ หันมาหน่อย
เราต้องไปถ่ายข้างหน้า
นี่คือร้านเบียร์แล้วอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์
ว่าแบบสีแดงเออตรงนี้ก็ถ่าย
เฮ้ยไอ้ชิงช้าตรงนั้นมีอีกจุดหนึ่งป่ะ
กระเช้า อ่า น่าจะ
มีอีกจุดหนึ่งป่ะที่เธอปักไว้อะ
เผลอ เผลอหนึ่ง
เออพอค่ะยิ้มไปค่ะยิ้มไปค่ะหันไปค่ะหันหันค่ะ
สองเผลออีก ลูกคนนั้นเขามองเธอจิกเข้าไป
รู้สึกมีความสุขอ่ะ
ย้อนแสงว่ะ
อืม ย้อนแสงมากเลยครับทุกคน
ใช่ไรรูป
เราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะ
คนถ่ายตาบอดก่อนอ่ะจริง
กระเช้าอยู่ตรงนู้น
Sie ein paar außergewöhnliche Stunden hier bei uns in Koblenz.
อยากให้มันเข้ามาใกล้กันแล้วถึงจะกดถ่าย
ไหนลองเอาแบบไกลๆขึ้นกระเช้าครั้งแรก
ได้ราคานักเรียนอีกแล้วอ่ะเราภูมิใจจัง
ขึ้นอันนู้นไหม ขึ้นอันนู้นไหม
ไปได้หมด อันไหน
อันสุดท้ายนู้นอ่ะ
ขอบคุณเจมส์ที่ทำให้ได้ราคานักเรียนนะคะ
เชี่ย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 โอ้
มันไวเว้ย
เออมันมาอยู่นะเฮ้ยกูก็เอ้ย
โอ้ยเชื่อมือ
เอ้ยกู
มือกูสั่นนี่ มึงเราอยู่บนทะเลแล้ว
หน้าฉันโทรมมากเลยอ่ะฉันใส่แมสดีกว่า
ทุกคนมันใส่ทำไมต้องใส่แมสอะ
มันมากันสองคน อีกคนหนึ่งนะครับนี่ เย้
สองรอบใช่ไหมเพราะงั้นฉันก็จะไม่
ติดไอ้นี่ป่ะมันติด
ฉันว่าติดติดคนด้วย
ไปอาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยอากาศมันร้อน
เสร็จตาแล้วต้องถ่ายนะโอเคครับกดครับเหรียญเข้าเอาเหรียญไม่เข้าเหรียญปลอม
อ่ะ อ๋อเข้าไม่ใช่เข้าผิดช่องเอ้าทำไมไม่ลงอ่ะเอ้า
หนึ่งคูณห้าเว้ย
มันต้องสอง
มันหนึ่ง
ยูโรเปล่า
แกมัน
สองยูโร
แกมันหนึ่งยูโรเว้ย
ต้องสองยูโรอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะช่างแม่งละ เฮ้ยคุ้มอยู่นะที่เดินมา ป้าย
แพงแหละ
คุ้มค่าที่เดินขึ้นมาแล้วนะครับ
จริงๆมันมีตังแบบบางชิบหาย
ทุกคนเราเสียค่ากระเช้ามาแบบแพงอยู่เหมือนกันนะฮะสิบสามนะฮะสิบสามแต่ว่าเราใช้ตั๋วนักเรียนนักศึกษา ก็เลยเราได้เหลือแปดแล้วเราก็ทำให้เพื่อนได้ด้วยเขาไม่ตรวจบัตรจ้า
เราอายุสิบแปดจ้า
อันคนนี้อายุสิบห้า ฉันอายุสิบสี่ครับผมอายุสิบสี่นะครับ <laughs> เอาคือขึ้นมาข้างบนนะครับ
เหมือนหน้าตาเราที่เปิดดูสวยกว่า
ฉันรูปสวยเปล่าวะใช่อันนี้ถ่ายคลิปนะหนูแทนล่ม
ดูแฮลง
อยู่ไทยก็ใช้อันนี้ตลอดนะครับเอาไว้กันไม่เคยไม่เคยเอาไว้กันฝนไงกันแดดอย่างเดียว ไหนมีฝรั่งยิ้มให้เรา
กันฝนไม่ได้นะ
กันไม่ได้รั่ว ไหนฝรั่งคนไหนยิ้มถือร่มมาทำไมมันแปลกนักเหรอฮะข้างหน้านะฮะ
ถือร่มสวย
มันร้อนน่ะ
ๆได้ปะเนี่ยยังไม่ได้ต้องต้องลงเลย
ไม่รู้ เราจะกลับกันแล้วนะครับขึ้นมาก็คือไม่มีอะไรครับค่าประสาทต้องเสียอีก <laughs> ไม่มีตังค์ครับทีมจนอยากมานั่งกระเช้าเฉยๆเย่ เขาได้เปลี่ยนสีด้วยนะรอบนี้แต่ว่าถ่ายรูปกัน
นั่งสะท้อนมันสะท้อนสะท้อนแสง
สวย มันย้อนแสง
มันมันสะท้อนแสง อยู่ข้างในก็มีค่ะ อ่า ไปค่ะ เลิศ
เย้เนี่ยตรงนี้ที่เราจะไปเหมือนมันแบบมันเป็นร้านค้าไปแล้วไง
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
มันเลยไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
บ้านมันจะเป็นแบบคำว่าเชิญก็แบบต่อเฉยๆนั่นก็เชิญให้มันดูแบบ
ก่อสร้างอีกแล้ว
Yeah, I hate being around me.